أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال عز من قائل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. الحمد لله ต้องขอขอบคุณเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ได้ให้พวกเราทุกคนนั้นได้มารวมตัวกันณสถานที่ที่ประเสริฐณเวลาที่ประเสริฐณสถานที่และเวลามารวมกันกลายเป็นพวกเราเป็นผู้ที่โชคดีนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายพี่น้องที่มีเกียรติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่จริงแล้ว วันสำคัญที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้นบีกล่าวเอาไว้ จากอบีฮุรอยเราะห์รฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าว ท่านนบีของเราได้กล่าวเอาไว้ว่า วันมีวันอยู่สามวันที่สำคัญที่สุดที่เราซึ่งเป็นบ่าวของอัลลอฮ์จะต้องตระหนักซึ่งเราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์จะต้องรู้ว่าสามวันเหล่านี้คือวันอะไรบ้าง อัลยามุลเมาอูดฮุวยามุลกิยามะห์วันแรกก็คือวันที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงให้เป็นที่ประจักษ์และเป็นวันที่ได้ทรงสัญญาเอาไว้นั่นก็คือวันกิยามะห์วันที่พวกเราทุกคนจะฟื้นคืนชีพ วันที่สอง วัลยามุลมัชฮูดวันที่เป็นประจักษ์สักขีพยานให้แก่ตัวของเราฮุวยามุอาราฟะตุก็คือวันอาราฟะห์ก็คือวันที่พวกเราอยู่ณวันนี้วันที่สามก็คือวัชชาฮิดูฮุวยามุลยุมอะตีก็คือวันยุมอะตก็คือวันศุกร์พี่น้องที่เคารพรักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งที่สำคัญที่สุดการที่เรามาประกอบพิธีฮัจญ์นั้นมันมีกระบวนการมีขั้นตอนมีคุณลักษณะต่างๆเพื่อที่จะให้เราเป็นฮัจญ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับฉะนั้นดังต่อไปนี้เราจะได้ฟังจากคุตบะห์ประการที่หนึ่ง เราจะต้องรู้ว่าเจตนารมณ์ของการมาประกอบพิธีฮัจญ์นั้นคืออะไร และเราจะต้องรู้ว่าเจตนารมณ์ของศาสนาในการที่เรามาวุกุฟที่วันอาราฟะห์นั้นคืออะไรพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเจตนารมณ์ของการประกอบพิธีฮัจญ์นั้นนั่นก็คือการที่เราอัลอิรติบาดุบัยนัลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนการที่พวกเรานั้นได้ผูกสายสัมพันธ์การประกอบพิธีฮัจญ์ได้ต่อเนื่องมาจากบรรดานบียุคก่อนๆดังที่อัลลอฮ์ได้ทรงเป่าประกาศให้ท่านนบีอิบราฮิมได้เป่าประกาศในสุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ว่าวะอัซซินฟินนาซิบิลฮัจญ์ยะตูกะริจาลันเมื่อท่านนบีกับท่านนบีอิสมาเอลได้ทรงสร้างกะบะห์เสร็จสิ้นเรียบร้อยอัลลอฮ์ก็ให้ท่านนบีอิบราฮิมได้ประกาศว่าให้ประกาศด้วยว่าเรื่องของการทำฮัจญ์เพื่อที่จะให้มนุษยชาตินั้นได้มายังบัยตุลลอฮ์หรือกะบะห์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นเมื่อหมดยุคของท่านนบีมาถึงของท่านนบีของเราศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยที่ท่านนบีได้กล่าวเอาไว้จากอิบนุอับบาสรฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุ ซิรนามะอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราบรรดาซอฮาบะห์ก็คืออิบนุอับบาสและซอฮาบะห์อีกหลายหลายท่านที่ได้เดินทางมาจากนครมะดีนะห์ไปยังนครมักกะฮ์บัยนะมักกะตะวัลมะดีนะติระหว่างนครมักกะฮ์กับนครมะดีนะห์นั้นเราได้เดินแล้วก็ไปเจอกับภูเขาลูกหนึ่งซอฮาบะห์ก็ถามนบีก็ถามซอฮาบะห์ว่าภูเขาลูกนี้ชื่อว่าอะไร ซอฮาบะห์ก็ตอบว่าภูเขาลูกนี้ชื่อว่าวาดีอัซรักชื่อภูเขาอัซรักนบีบอกว่า กะอันนะนีอันซุรุอิลามูซาเสมือนว่าฉันนี่กำลังเห็นท่านนบีมูซาอยู่ท่านนบีมูซาทำอะไรครับพี่น้องท่านนบีมูซาเนี่ยวะละฮูดุอารุนอิลัลลอฮ์โดยกึกก้องเสียงของท่านนบีมูซาบิตตัลบียะตีด้วยการกล่าวตัลบียะห์อะไรคือการการกล่าวตัลบียะห์ก็คือการกล่าวลับบัยกัลลอฮุมมะลับบัยลับบัยกะลาชะรีกะละกะลับบัยอินนัลฮัมดะวันนิอ์มะตะละกะวัลมุลลาชะรีกะลักฉะนั้นเราจะต้องให้มากในการกล่าวอัตตัลบียะห์เพราะการกล่าวอัตตัลบียะห์เมื่อหนึ่งเมื่อใดเราขว้างเสาหินจบจบแล้วการกล่าวตัลบียะห์ก็หมดแล้วพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับฉะนั้นเมื่อนบีบอกว่าการทำฮัจญ์เป็นการผูกเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างนบียุคก่อนๆหมายความว่าเราเป็นผู้โชคดีที่ได้ทำปฏิบัติศาสนกิจเหมือนกับนบียุคก่อนๆแต่อัลลอฮ์ให้มากกว่านบียุคก่อนๆจนกระทั่งว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดนบีก็ได้เจอกับท่านนบียูนุสเอกจากรายงานหะดีษของอิหม่ามมุสลิมว่า วะมารรนาและก็เราก็ได้เดินผ่านบิซานียะตินโดยการที่เดินผ่านไปเจอกับเนินภูเขาเนินหนึ่งชื่อว่าฮารุชา นบีบอกว่ากะอันนะนีอันซุรุอิลายูนุสเสมือนว่าฉันเห็นท่านนบียูนุสอิบนุมัตตาบุตรของมัตตา ทำอะไรกับท่านนบียูนุสอะลัยฮิสสลามท่านนบียูนุสอะลัยฮิสสลาม อะลานากะติฮิลฮัมราอยู่บนอูฐของท่านอูฐสีแดงตัวสีแดงวะละฮูขิตามุนอะลานา กะติฮิและก็มีเชือกเพื่อที่จะบังคับอูฐให้มันเป็นซ้ายขวาหรือทางซ้ายหรือทางขวาหรือทางหน้าแต่ในการที่อยู่บนอูฐนั้นท่านนบียูนุสก็ได้กล่าวปิดตัลบียะห์ด้วยการกล่าวตัลบียะห์ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับสิ่งที่สำคัญที่สุดมันเป็นการบ่งบอกถึงเจตนารมณ์ว่าเรานี่ได้ตอบรับนบีอิบราฮิมได้ประกาศมาเมื่อหลายพันปีที่ผ่านมาแล้ว ที่สุดยอดที่สุดเป็นแขกที่มีเกียรติ จะมีเกียรติและประเสริฐที่สุดมากไปกว่าการเป็นแขกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูมีงานแต่งงานเราอยู่ที่บ้านมีงานมัสยิดเราอยู่ รู้สึกว่าเรานี่ไม่มีคุณค่าในสายตาของเขาแต่นี่เราเป็นแขกของอัลลอฮ์ เป็นอาคันตุกะของอัลลอฮ์มันจะประเสริฐ ไปกว่าการประเสริฐอย่างอื่นนั้นไม่มีแล้วครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายฉะนั้นจงตระหนักว่าข้อที่หนึ่ง การเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างเรากับบรรดานบีก่อนๆและตระหนักว่าเราเป็นบ่าวเป็นแขกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรไม่มีสิ่งไหนที่จะประเสริฐไม่มีสิ่งไหนจะมีค่าในการที่เราเป็นแขกของอัลลอฮ์ซุบฮานะ
Kalau tak dia lah.
ฮูวะตะอา
We bear
ลา
we we bear.
ประการต่อมาครับการที่เราอยู่ที่ทุ่งอาราฟะห์อย่าลืมว่าเราจะต้องรู้ถึงความสำคัญของมัน การที่เราจะซื้อสิ่งของการที่เราจะซื้อเสื้อผ้าเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเราไซส์ไซส์ขนาดไหนเราชอบสีอะไรและเราต้องการยี่ห้ออะไรมิฉะนั้นแล้วเราก็ไปตลาดหาไม่เจอสักทีว่าเสื้อที่เราต้องการมีไหมในตลาดมันไม่มีแน่นอนครับก็เหมือนกันเรื่องราวของศาสนาเราจะต้องรู้ว่าวันอาราฟะห์นี่มันสำคัญอย่างไร วันอาราฟะห์นี่มันให้ประโยชน์อะไรแก่เราพอถ้าหากว่ามันเลยไปแล้วเราไม่มีโอกาสที่จะกลับหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนอกจากว่าอัลลอฮ์ให้ริสกีเราได้มาปีหน้าพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับหะดีษของท่านนบีอาอิชะฮ์รฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮาอันนะฮะกาลัตกาลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากพระนางไอชะห์นางได้บอกกับ เราว่านางได้ยินท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า มามินเยามินไม่มีวันไหน มามินเยามินอักษรมากที่สุด ไอยุติกัลลอฮุอับดันวันที่อัลลอฮ์จะปลดปล่อยบ่าวของพระองค์ มินันนาร์จากไฟนรกมินเยามิอาราฟะตะนอกเหนือไปจากวันอาราฟะห์ นั่นหมายความว่าวันอาราฟะห์เป็นวันที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะปลดปล่อยพวกเราจากนรกของพระองค์มันสอดคล้องกับหะดีษของท่านนบีที่กล่าวว่ามันฮัจญะวะลัมยัรฟุตวะลัมยับสุกรอญะกะเยามิวะลดะตุอุมมุฮูใครก็ตามที่มาประกอบพิธีฮัจญ์ไม่มีการพูดในสิ่งที่ลามกไม่มีการพูดในสิ่งไปสอนในเรื่องของเพศไม่มีการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ไม่มีการทำบาปแน่แท้เหลือเกินว่าคนคนนั้นจะได้รับการอภัยโทษเสมือนว่าเขาเป็นเด็กที่คลอดมาใหม่ แสดงว่าหะดีษสองหะดีษนี้มันสอดคล้องกันมากหะดีษแรก อัลลอฮ์อภัยโทษบาปให้แก่เราเมื่ออภัยโทษบาปให้แก่เราแน่แท้เราต้องเป็นชาวสวรรค์ของอัลลอฮ์แน่แท้เราจะถูกปลดปล่อยจากไฟนรกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจนกระทั่งว่า วะอินนะฮูลายัดนูวะยุบาฮิมุลมะลาอิกะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยก็เลยเรียกบรรดามาลาอิกะฮ์ทั้งหมดในสวงสวรรค์มันจะมีบัยตุลมะมูรบัยตุลมะมูรเป็น ที่สำหรับเวียนรอบของเหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์ทั้งหลาย เขาจะมีการสุญูดเขาจะมีการสรรเสริญอยู่อัลลอฮ์ตลอดแต่ กัตทั้งหมดบอกว่าอุงซุรูอิลาอิบาดีมาลาอิกะฮ์ เนี่ยเขามาในวันนี้มาทำอะไรมาอารอดะฮะอุลาบ่าวของฉันที่มาในวันนี้เนี่ยเขาต้องการอะไรนั่นหมายความว่าใครที่มีสิ่งที่ขัดหม่นหมองหัวใจมีความ มีบาปมีสิ่งที่เคยผิดพลาดมาในอดีตหรือมีสิ่งที่อยากจะร้องทุกข์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺเปิดรับ บอกมาเลาอิกะฮ์เลยว่าพวกเขาเหล่านี้ต้องการอะไร หากว่าพวกเขาขอฟาซาอาลูฮูฟะอะตาฮูถ้าหากว่าพวกเขาได้ขอจากฉันฉันก็จะให้ในสิ่งที่พวกเขาขอนี่คือเป็นความประเสริฐนี่คือเป็นเจตนารมณ์ของวันอาราฟะห์ฉะนั้นจงรู้ไว้เถิดว่าเราทุกคนเป็นบ่าวของอัลลอฮ์เป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์เสื้อผ้าที่เราสวมใส่อิหรามที่เราสวมอยู่ล้วนแล้วแต่เป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ไม่มีใครเป็นกรรมสิทธิ์ที่แท้จริงนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะทุกคนต้องกลับไปหาพระองค์ฉะนั้นอย่าลืมว่าการที่เราจะกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะต้องเตรียมเสบียงเราจะต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อไปมอบเพื่อไปโชว์ให้ ราชัง กับทุกคนในก้นเบื้องลึกหัวใจของ ประเดี๋ยวเมื่อเข้าเวลาของการวุกูฟอย่า อยากให้พวกเรานั้นได้ใช้เวลา ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการอิสติฆฟารต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮู น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ วันอาราฟะห์ท่านนบีของเราศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากละหมาด เมื่อท่านนบีละหมาดเสร็จท่านนบีก็ได้ออกไปจากที่ของท่านแล้วก็ไปยืนอยู่ริมเขาพวกเราไม่ต้องถึงขนาดนั้น นะ เมื่อนบีไปอยู่ที่เชิงเขาไปยืนอยู่ในเขตอาราฟะห์ท่านนบีกล่าวว่าวะกัฟตุฮาฮุนาฉันได้ยืนอยู่ตรงนี้ ฉันได้ยืนอยู่ตรงนี้ วะกุล อารอฟะตูและนบีก็ชี้ เขตอาราฟะห์หมดเลยนั่นหมายความว่านะไม่ต้องมายืนที่เดียวกับนบีก็ได้แต่เขตที่ เขตอาราฟะห์หมดเลยฉะนั้นประเดี๋ยวสิ่งที่สำคัญที่สุดเราอยู่ตรงไหนก็ได้อยู่ในเขตอาราฟะห์แต่สิ่งที่สำคัญเราจะต้องตะวัดดุต้องกุชูในการขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและดุอาที่ประเสริฐที่สุดดุอาที่ดีที่สุดให้เป็นหนึ่งในดุอาที่พวกเราจะขอนั่นก็คือดุอาที่ท่านนบีบอกว่าค็อยรุดดุอาอีดุอาที่ดีที่สุดดุอาที่ประเสริฐที่สุดดุอาอุยอมิอาราฟะตะดุอาของวันอาราฟะห์วะค็อยรุมากุนตุและดุอาและการกล่าวที่ดีที่สุดที่ฉันเคยกล่าวมาอานาวันนบียูนมินกับลีฉันและนบีก่อนๆที่ได้กล่าวเอาไว้นั่นก็คือลา อิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละ ละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีรอัลลอฮุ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 มันเป็นบทดุอาเป็นบทที่มีนักตัฟซีรได้เคยกล่าวเอาไว้ว่านะอัลัมตะเรากัยฟะดะรบัลลอฮุมะซะลันพวกท่านเคยเห็นหรือไม่ว่าคำกล่าวที่ดีคำกล่าวที่ดีนักตัฟซีรบางกลุ่มบอกว่าก็คือคำกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เป็นคำกล่าวที่มันถูกบันทึกเอาไว้นะอัลลอฮ์และเป็นคำกล่าวเสมือนกับต้นไม้ที่มันงอกเงยกิ่งก้านของมันในสวงสวรรค์นั่นเป็นการที่เราซีโรราบนั่นเป็นการที่เรารู้ว่าเจ้าของที่แท้จริงลมหัวใจของเราลมหายใจของเรานั่นก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประการต่อมาพี่น้องที่เคารพรักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาราฟะห์นั้น พวกเราสำคัญที่สุดนั่นก็คือการที่เราจะต้องมีหนึ่งในการดุอาของเรานั้นให้กับพี่น้องมุสลิมของเราให้กับ ให้กับครอบครัวของเราให้กับคนที่เรารักให้กับพี่น้องของเราให้กับคนข้างเคียงให้กับคนที่เรารู้จักให้กับคนที่เราไม่รู้จักมันเป็นการบ่งบอกถึงว่ามุสลิมนั้นเป็นพี่น้องอยู่ในเรือนร่างเดียวกันหากว่าส่วนหนึ่งส่วนใดมันเกิดการเจ็บปวดส่วนอื่นจะเจ็บปวดเช่นเดียวกันพี่น้องคนไทยทั้งหลายครับนั่นอยากจะฝากให้กับพวกเราทุกคนว่าในวันอาราฟะห์เป็นวันที่พวกเราจะต้องตักตวงวันอาราฟะห์เป็นวันที่เราจะต้องให้ความสำคัญและก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝากในคุตบะห์ในท้ายที่สุดนี้ว่าในวันอาราฟะห์นั้นเป็นการผูกสัมพันธ์ระหว่าง คนชั้นบนดินและก็คนชั้นบนชั้นฟ้านั่นก็คือเหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์ที่จะต้องมองเราและอัลลอฮ์ก็จะดูพวกเราทั้งหลายอยู่ ที่เราประสงค์อยากจะได้จงขอและมีกระบวนการของการขอหนึ่งให้ดีที่สุดให้เรามีน้ำละหมาด ให้ดีที่สุดในการขอดุอาของเรานั้นให้กล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์โดยกล่าวเริ่มต้นอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ศอลาวาตนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ขออยากจะขออะไรบางคนบอกว่าผมขอภาษาอาหรับไม่เป็นครับ นะหนึ่ง ให้เป็นภาษาอาหรับก็คือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีรนอกเหนือจากนั้นเราอ่านไม่เป็นขอเป็นภาษา ภาษามาลายูก็ได้ขอเป็นภาษาอะไรที่เราถนัดก็ได้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นยะละมุมาฟิสซุดูรรู้ถึงในก้นเบื้องลึกหัวใจของเราว่าเราต้องการอะไรอยู่ที่ว่าเรานั้นจะขอหรือไม่เท่านั้นเองแต่เป็นหน้าที่เสียดายเหลือเกินว่าบางคนอยู่ที่ทุ่งอาราฟะห์หมกมุ่นอยู่กับโทรศัพท์บางคนอยู่ที่ทุ่งอาราฟะห์หมกมุ่นอยู่กับการคุยกับเพื่อนบางคนอยู่ที่ทุ่งอาราฟะห์หมกมุ่นอยู่กับอยู่ห้องน้ำหมกมุ่นอยู่กับสิ่งอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับการที่ทำอิบาดัตหรือการแสวงหาความโปรดปรานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือ ที่อยากจะให้พวกเรานั้นได้ตระหนักและได้ย้ำเตือนว่าเรามาณวันนี้เราจะทำอะไรบ้างณวันนี้เราอยากจะได้อะไรบ้างณวันนี้เรามีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์แล้วหรือยังอิคลาสหรือยังต่ออัลลอฮ์และก็หวังอะไรจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา Sebagai buat kesimpulan daripada khutbah sikit, iaitu sebagai kita ni jadi orang nasib baik. Nasib baik daripada orang-orang ramai yang tidak boleh dan hadirin dapat duduk sekali dengan kita di Arafah. Dan di Arafah ni sebagai peringatan kepada kita, kita buat kesimpulan iaitu dua tiga perkara. Yang pertama, dan kita sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala, kita kena ingat semua kata kita ni bukan tuan dia. Tuan yang sebenar, tuan yang sebenar yang jadi tuan kita iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita ada di Arafah ni dan sebagai baik-baik tepat. Dan semana Aisyah radhiyallahu taala anha dia bersabda daripada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, tidak ada hari ya yang lebih baik ya, daripada hari Arafah, iaitu Tuhan nak melepaskan kita daripada api neraka. Dan apa yang kita nak deh menghadap ke Allah Subhanahu Wa Taala, nak minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah Allah akan balas, Allah akan beri kepada kita. Dari hadis Nabi kita, deh Allah Subhanahu Wa Taala dia panggil para-para malaikat di atas syurga. Dia kata, deh orang duk minta tu dia nak gapo? Deh, orang duk minta kepada aku tu dia nak gapo? Berilah kepada dia. Allah Subhanahu Wa Taala beri apa-apa yang benar kita nak kehendaki kepada hari ini. Insya-Allah kita kena ikhlas kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang kedua, dan sebagai dan kita ada di Arafah ni, dan satu perkara iaitu doa. Kita banyaklah doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita banyaklah beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kita silap salah dan daripada masa yang telah lepas, dan semasa kita muda, semasa dua puluh tahun dulu, semasa sepuluh tahun dulu, dan kita istighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kita minta berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan we ada satu doa, iaitu doa Nabi kita galakkan kepada kita baca, iaitu la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Lepas pada tu dah kita tak ingat, kita tak boleh baca doa dengan bahasa Arab, kita tak boleh baca doa dengan bahasa lain, kita bacalah doa dengan bahasa kita boleh. Bahasa Thai pun boleh, bahasa Melayu pun boleh, deh, bahasa mana-mana pun boleh. Deh, yang kita kehendaki, yang kita nak menuju ke Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang ketiga, sebagai mengingatkan kepada kita semua, kita main buat haji ni, deh, haji sebagai contoh tingkah laku dan sebagai kita mendapatkan haji yang mabrur, iaitu haji yang diadakan sifat-sifat dan yang di Nabi kita sallallahu alaihi wasallam telah beri. Dan kita kena ikhlas kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Haji yang kita kena beri makan kepada orang lain, haji yang kita kena berelak pada cakapan kita, dan haji yang kita dah buat kebajikan dah Wa Taala. Dan yang terakhirnya, semoga Allah Subhanahu Wa Taala tu sebagai timah dan haji-haji kita, dan sebagai Allah Subhanahu Wa Taala dan reda.
Semua dan beri balasan, dan tidak ada balasan yang kita kehendaki, iaitu balasan yang di uh, akan beri oleh Allah Subhanahu Wa Taala Allah Subhanahu Wa Taala nanti. Aku li qauli hadza wa astaghfirullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allah وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم تقبل حجنا، اللهم تقبل حجنا حجنا وذنبنا ذنبا مغفورا. اللهم تقبل صلاتنا وكل أعمالنا خالصة أرحم الراحمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله والسلام.